สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียงนี้ขอเสนอ วันเบสแทนเชียร์เทนฮากลากซิเย็คไปผีนะ โดยมาโก้วันเบสแทนอาตำนานแข้งดัชสนับสนุนให้เอริกเทนฮากว่าที่ผู้จัดการทีมแมนยูคว้าตัวฮาคิมซิเยสไปสำรองเชลซีตามไปเล่นด้วยยังโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะจะช่วยปลุกความสุดยอดของแข้งโมร็อกโกออกมาได้ โดยซิเย็คยังสร้างชื่อที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมโดยมีเทนฮากเป็นคนปลุกปั้นกระทั่งย้ายมาที่เชลซีเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงได้สม่ำเสมอในซีซั่นนี้เล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด เกมทำไปทั้งสิ้น สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ดังนั้นแวนเบสเทนจึงเชียร์ให้ทุกกุนซือนะฮะวัยห้าสิบสองปีรวบรวมอีกหนึ่งศิษย์เก่าไปประสานงานฐานะแข้งปีศาจแดงในครั้งนี้ โดยสิ่งที่สะกดใจหรือว่าสะกิดใจผมก็คือซีเย็กผ่านการเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วการเปิดปากกับทางซิสโก้สปอร์ตดังนั้นเขาน่าจะเป็นตัวเลือกนักฟุตบอลที่ดีสำหรับทางเทนฮากที่แมนยูนะ สัญญาปัจจุบันของซีเย็กมีถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ราคาประเมินอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ตลอด สอง ปีซีเย็กลงสนามแก่เชลซีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด นัดทำไปถึง สิบสี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ผิดกับตอนเล่นให้กับทางอาแจ็คกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นัดซัดไปถึง สี่สิบเก้า ลูกกับอีก แปดสิบเอ็ด แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะได้ใครกันมาในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เรือมาแรงร่วมวงแย่งฟิลิปด้วยนะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะคว้าตัวเควินฟิลิปกองกลางของทางลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมเพื่อที่ฟาร์นันดิโญและก็อีคายกุนโดกันจะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป๊ปกาเดรา นายใหญ่ของเรือใบสีฟ้าได้ล็อกเป้าให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษมาแทนที่เฟอร์นันดิโญกองกลางชาวบราซิเลียนซึ่งเตรียมจะอำลาทีมหลังอยู่ในถิ่น เอทีอาร์ สเตเดียมมานานกว่า เก้า ปีนอกจากนี้กุนโดกันยังมีข่าวว่าต้องการจะย้ายออกจากทางซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหมายความว่ากราดิโอล่าต้องปรับแต่งทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อสร้างแผงมิดฟิลด์ขึ้นมาใหม่ซึ่งเดอะมิเรอร์รายงานข่าวบอกว่าซิตี้นั้นได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของฟิลิปมาหลายครั้งแล้วในฤดูกาลนี้และดาวเตะวัยสิบปีรายนี้ก็พร้อมที่จะย้ายทีมด้วยหากสุดท้ายแล้วลีดต้องตกชั้นในวันอาทิตย์นี้ โดยการรายงานเดียวกันนี้ยังชี้ให้เห็นว่าซิกิเบเกริสไตผู้อำนวยการกีฬายอมรับด้วยว่าเป้าหมายหลักของดีแคนไบรท์เป็นผู้เล่นที่สโมสรไม่สามารถคว้าตัวได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะนั้นพวกเขาเองจะต้องเผชิญหน้ากับอีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากแอสตันวิลล่าและก็เวสต์แฮมก็มีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวฟิลิปเช่นเดียวกันซึ่งคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดของเรือใบก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอย่างหนักและยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของเขาแม้จะมีการรายงานก่อนหน้านี้นะว่านักเตะได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทีมคู่แข่งของทางลีดก็ตามทีในครั้งนี้ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันแบบนี้แมนยูถ้าจะงานยากแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สิงห์หวังจะเซ็นกุนเด้ทันทีที่เทคโอเวอร์สโมสรสมบูรณ์แบบ โดยเชลซีตกเป็นข่าวว่าต้องการจะสัญญากับทางคว้าตัวชูกุนเด้กองหลังเซบีย่าให้เรียบร้อยทันทีในการเทคโอเวอร์สโมสรของช็อตโบลีจำนวนกว่า สี่จุดสองห้า ล้านปอนด์เสร็จสมบูรณ์แบบและการคว่ำบาตรของทางรัฐบาลอังกฤษสิ้นสุดลง ซึ่งสิงห์บลูนั้นกระตือรือร้นที่จะทำให้ข้อตกลงเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดตามการรายงานจากทางเว็บไซต์โกโดยมีกองหลังปลายหลายรายนะฮะที่จะย้ายออกแบบไร้ค่าตัวในช่วงเสมอนี้ เนื่องจากสโมสรไม่สามารถต่อสัญญากับพวกเขาได้มีการรายงานมาว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงในการนำกุนเด้มายังสโมสรได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่การย้ายทีมกลับล้มเหลวในช่วงท้ายเนื่องจากจำนวนเงินที่เซบีย่าเรียกร้องและความล่าช้าในการเจรจาซึ่งโทมัสทูเคิลกุนซือทางสิงห์บลูเนี่ยได้รับรองกับแฟนๆแล้วว่าโบลี่เจ้าของทีมใหม่มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เชลซีมีลุ้นในทุกการแข่งขันนอกจากนี้มีการรายงานบอกว่าเซบีย่าตั้งค่าตัวของชูกุนเด้คนนี้เอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์และสโมสรก็ต้องใช้เงินประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์ภายในช่วงสิ้นเดือนนี้เพื่อจะสร้างสมดุลในบัญชีของเขาขณะนั้นเซบีย่าเองก็ต้องการที่จะทำข้อตกลงให้ได้เร็วเช่นเดียวกันเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้มีเวลาในการหาตัวแทนตัวใหม่ของกองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้ไปร่วมทีม อ่านะผมเป็นว่างานนี้ทางเชลซีก็ร่วมวงล่าตัวนะฮะชูกุนเด้ที่ครั้งหนึ่งนั้นแมนยูก็เคยเล็งเอาไว้เช่นเดียวกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประท้วงเกลเซอร์แฟนแมนยูผุดแคมเปญบอยคอตสปอนเซอร์ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ โดยงานนี้ทางเดอะไนน์ทีน ห้าสิบแปด กลุ่มแฟนบอลแมนยูยกระดับการประท้วงตระกูลเกลเซอร์ด้วยการตั้งใจบอยคอตบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์หรือผู้ถือหุ้นภายในสโมสรโดยรายแรกก็คือ Adidas ซึ่งบางคนเปิดตัวและก็เปิดใจด้วยว่าไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Adidas จนกว่าตระกูลเกลเซอร์จะยอมขายทีมเลยซึ่ง The Nineteen ห้าสิบแปด เนี่ยแฟนบอลกลุ่มหนึ่งของแมนยูตัดสินใจสร้างแคมเปญบอยคอตบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นสปอนเซอร์และก็ผู้ถือหุ้นของปีศาจแดงเพื่อเป็นการขับไล่ตระกูลเกลเซอร์กลุ่มทุนเจ้าของทีมจากอเมริกาไปในตัวซึ่งบรรดาทางเรดอาร์มี่ก็ไม่พอใจตระกูลเกลเซอร์ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมแล้วและช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมากระแสต่อต้านครอบครัวจากทางแดนลุงแซมนี้ก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ทีมมีผลงานที่เลวร้ายอย่างต่อเนื่องโดยพักหลังมานี้มีการรวบรวมประท้วงนะฮะตะโกนขับไล่รวมไปถึงชูป้ายด่าทอตระกูลเกลเซอร์ให้เห็นมากขึ้นในครั้งนี้กระทั่งล่าสุดกลุ่มที่ใช้ชื่อบอกว่า The ไนน์ทีน ห้าสิบแปด ก็ผุดไอเดียใหม่นั่นคือการตั้งใจบอยคอตสินค้าของบริษัทใหญ่ๆที่เป็นสปอนเซอร์และก็ผู้ถือหุ้นของสโมสรในแต่ละสัปดาห์เพื่อหวังว่ามันจะส่งผลกระทบไปถึงตระกูลเกลเซอร์ซึ่งเจ้าแรกที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาก็คือ Adidas บริษัทผลิตภัณฑ์กีฬาชื่อดังที่ถือเป็นคนผลิตชุดแข่งขันให้กับทีม ทั้งนี้ใน Twitter มีการตั้งแฮชแท็กนะว่า Boycott Adidas และมันก็เป็นเทรนด์ในระดับหนึ่งเลยนะโดยแฟนบอลแมนยูเองก็บางคนนะฮะถึงขั้นประกาศด้วยเลยว่าจะไม่ใส่ของอะไรก็ตามที่ผลิตโดย Adidas จนกว่าตระกูลเกลเซอร์จะยอมขายทีมทิ้ง โดยมีจดหมายเล็กนะฮะโดยเขาได้เปิดผนึกมาว่าถึงเหล่าเรดทุกคนคืนนี้เราเริ่มแคมเปญบนโลกไซเบอร์เพื่อต่อต้านพวกที่ถือเป็นผู้ถือหุ้นของไอ้พวกเกลเซอร์ในแต่ละสัปดาห์เราจะพุ่งเป้าไปที่ผู้ถือหุ้นหนึ่งรายและโพสต์ภารกิจที่ต้องทำแบบง่ายๆในสัปดาห์นั้นๆสัปดาห์นี้เราเริ่มที่ Adidas ทำหน้าที่ของพวกนายซะช่วยสโมสรของพวกนายกันเถอะโพสต์ของแฟนบอลกลุ่มดังกล่าวระบุทิ้งท้ายเอาไว้ นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นจริงขึ้นมาแล้วล่ะก็งานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตำนานเชื่อแฮร์รี่เคนอยู่สเปอร์ต่อยังมีโอกาสในการคว้าแชมป์มากกว่าจะไปแมนยูอีกนะ โดยทางเท็ดดี้เชอริงแฮมอดีตหงหอกแมนยูและก็สเปอร์มองว่าแฮร์รี่เคนควรจะอยู่ค้าแข่งกับทางไก่ทองต่อไปแทนที่จะย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะยังมีโอกาสคว้าแชมป์มากกว่านะ โดยทางแฮร์รี่เคนตกเป็นข่าวกับทางแมนยูในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาขณะเดียวกันดาวยิงทีมชาติอังกฤษก็เคยเกือบย้ายไปเล่นไปล่าผลบอลสดให้กับทางแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่จนแล้วจนรอดนั้นก็ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นทำให้เขาต้องอยู่ค้าแข่งกับทางสเปอร์ต่อไปอีกหนึ่งปีล่าสุดเคนก็กลับมามีความเชื่อมโยงกับทางแมนยูกันอีกครั้งซึ่งกำลังเดินหน้าสร้างทีมใหม่โดยทางเอริกเชนฮากอย่างไรก็ตามเชดเชอริงแฮมรู้สึกว่าการย้ายไปสู่โอลด์แทฟฟอร์ดจะเป็นการก้าวถอยหลังสำหรับแข้งวัชเวลานี้โดยเขาได้บอกว่าถ้าคุณเป็นแฟนบอลแมนยูจริงคุณก็คงอยากได้เคนมาร่วมทีมอยู่แล้วแต่ถ้าแฮร์รี่เคนถูกปล่อยตัวผมคิดว่าทุกสโมสรในโลกใบนี้คงจะมีชื่อของเขาอยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพเช่นเดียวกันแต่แมนยูเริ่มไม่เป็นที่ดึงดูดของเหล่าผู้เล่นบิ๊กเนมแล้วแต่พวกเขายังคงเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่จึงเป็นเรื่องที่จะยากนะที่จะปฏิเสธแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในการแข่งขันระดับยุโรปในฤดูกาลหน้าแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะปฏิเสธแมนยูในครั้งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของผู้จัดการทีมที่ต้องอาการรับผิดชอบผมคิดว่าเอริกเทนฮากมีงานหนักในการบังคับเรือให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องเมื่อเข้ารับงานที่แมนยูซึ่งผมก็ต้องบอกว่านาทีนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นมีโอกาสที่ดีกว่าในการคว้าแชมป์ผมคิดว่าเคนมีแนวโน้มที่จะได้แชมป์สักหนึ่งรายการกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้มากกว่าแมนยูที่มีอยู่ในตอนนี้อดีตกองหน้าสิงโตคำรามได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับโอ้โหนะฮะเป็นแต่ว่างานนี้ลองมาเล่นสักหน่อยไหมฮะเคนเราจะได้รู้ว่าแมนยูของเรานั้นมันน่าตื่นเต้นมากมายขนาดไหน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ